สอง สัตตรสกัณฑ์ ว่าด้วยอาบัติสังฆาทิเศษสิบเจ็ดสิกขาบท สังฆาทิเศษสิกขาบทที่หนึ่ง ห้ามก่อคดีในโรงศาลกับคฤหัสถ์และนักบวช นางถุลลนันทาภิกษุณีเป็นความกับชายคนหนึ่งด้วยเรื่องโรงเก็บของที่บิดาของชายคนนั้นถวายเป็นของภิกษุณีสงฆ์ แต่เมื่อบิดาตายชายคนนั้นจะเอาคืน ศาลตัดสินให้นางภิกษุณีชนะ ชายนั้นหาว่านางโกงนางแจ้งความศาลลงโทษชายนั้น ชายนั้นสร้างที่อยู่ให้อาชีวก และให้อาชีวกมาด่า นางแจ้งความ ศาลตัดสินจำคุกชายนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า นางภิกษุณีฟ้องความกับคฤหบดีบุตรคฤหบดีทาสกรรมกรหรือแม้โดยที่สุดกับสมณะนักบวชต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สำหรับคำว่าคฤหบดีในที่นี้แปลว่าผู้ครองเรือนนะครับ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สอง ห้ามให้บวชแก่หญิงที่เป็นโจร ชายาของเจ้าลิชวีคนหนึ่งนอกใจสามีสามีจะฆ่าจึงหนีไปพร้อมทั้งขโมยของมีค่าไปด้วย นางไปขอบวชในลัทธิอื่นก็ไม่มีใครบวชให้ แต่นางถุลลนันทาภิกษุณีเห็นแก่ของกำนันยอมบวชให้ สามีตามมาถึงเมืองสาวัตถี ฟ้องต่อพระเจ้าประเสนทิขอให้สึกให้ พระเจ้าประเสนทิไม่ทรงยินยอมทรงถือว่าบวชแล้วก็แล้วไป สามีจึงติเตียนนางถุลลนันทาภิกษุณี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า นางภิกษุณีรู้อยู่รับสตรีซึ่งเป็นโจร อันคนทั้งหลายรู้ว่ามีโทษประหารให้อยู่ให้บวชโดยไม่บอกเล่าพระราชาสงฆ์คณะหมู่พวก เว้นแต่ผู้ที่สมควรคือบวชในลัทธิอื่นแล้วหรือบวชในสำนักนางภิกษุณีอื่นอยู่แล้ว ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ หมายเหตุสมัยนั้นใครลักทรัพย์หนึ่งบาทคือห้ามาสกขึ้นไปต้องประหารชีวิต และสำหรับคำว่าให้บวชคือเป็นอุปชายะให้บวช สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สาม ห้ามเข้าบ้านข้ามน้ำค้างคืนแต่ผู้เดียว มีเรื่องหลายเรื่องที่นางภิกษุณีข้ามน้ำนอนตามลำพังเดินทางแตกหมู่และถูกข่มขืน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า นางภิกษุณีแต่ลำพังผู้เดียวไปสู่ละแวกบ้านก็ตามข้ามแม่น้ำก็ตามค้างคืนก็ตาม ล้าหลังแยกจากหมู่ในการเดินทางก็ตาม ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ตามสิกขาบทนี้แสดงว่านางภิกษุณีจะต้องอยู่ในหมู่ในคณะจะปลีกตัวไปไหนหรือแม้นอนคนเดียวไม่มีเพื่อนภิกษุณีด้วยย่อมต้องอาบัติ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สี่ ห้ามสวดเปลื้องโทษโดยไม่บอกสงฆ์ที่สวดลงโทษ ภิกษุณีสงฆ์สวดประกาศลงโทษนางภิกษุณีรูปหนึ่งผู้ไม่เห็นอาบัติ นางถุลลนันทาภิกษุณี หาพวกสวดประกาศเปลื้องโทษ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า นางภิกษุณีไม่บอกกล่าวสงฆ์ผู้ทำการไม่รู้ฉันทะคือไม่ได้รับความยินยอมของคณะ เปลื้องโทษนางภิกษุณีที่สงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันยกเสียจากหมู่ ตามธรรมตามวินัยตามสัตถุศาสนาต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สิกขาบทที่ห้า ห้ามรับของเคี้ยวของฉันจากมือของบุรุษ นางภิกษุณีรูปหนึ่งรูปร่างงดงามคนก็รุมถวายอาหารดีๆเกิดมีเสียงครหาขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทใจความว่า นางภิกษุณีมีความกำหนัดรับของเคี้ยวของฉันจากมือบุรุษผู้มีความกำหนัด ด้วยมือของตนมาเคี้ยวมาฉัน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่หก ห้ามพูดจูงใจให้นางภิกษุณีประพฤติย่อหย่อน นางสุนทรีนันทาภิกษุณีผู้มีรูปงามเห็นคนถวายอาหารดีๆมากและรู้ว่าคนเหล่านั้นมีความกำหนัดจึงไม่รับ นางอนันตริกาภิกษุณีกลับพูดจูงใจว่าเขากำหนัดหรือไม่กำหนัดจะเป็นไรไป ควรรับได้ ท่านไม่กำหนัดก็แล้วกัน ความทราบถึงพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติสังฆาทิเศษแก่นางภิกษุณีผู้พูดจูงใจให้ย่อหย่อนแบบนั้น สังฆาทิเศษสิกขาบทที่เจ็ด ห้ามพูดดูหมิ่นภิกษุณีสงฆ์เมื่อโกรธเคือง นางจันดกาลีภิกษุณีทะเลาะกับนางภิกษุณีอื่น มีความโกรธเคือง พูดว่าข้าพเจ้าขอบอกคืนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สมณะสตรีพวกสักยบุตรนี้ จะอะไรนักเทียว สมณะสตรีดีๆพวกอื่นก็มี ข้าพเจ้าจะไปประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของสมณะสตรีเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามกล่าววาจาเช่นนั้นเมื่อโกรธเคือง และเมื่อกล่าวไปแล้วให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือน เมื่อไม่เชื่อฟังจึงสวดประกาศตักเตือน ถ้าครบสามครั้งแล้วยังไม่เลิกละต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่แปด ห้ามพูดติเตียนเมื่อถูกลงโทษโดยธรรม นางจันดกาลีภิกษุณีถูกลงโทษในอธิกรณ์เรื่องหนึ่งโกรธเคืองจึงกล่าวหาว่านางภิกษุณีทั้งหลายลุแก่อคติสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามติเตียนเช่นนั้น และให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือนเมื่อไม่เชื่อฟังจึงสวดประกาศตักเตือน ถ้าครบสามครั้งแล้วยังไม่เลิกละต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่เก้า ห้ามรวมกลุ่มกันประพฤติเสื่อมเสีย นางภิกษุณีที่เป็นศิษย์ของนางถุลลนันทาภิกษุณี รวมกลุ่มกันประพฤติเสื่อมเสียมีชื่อเสียงไม่ดีเบียดเบียนภิกษุณีสงฆ์ ปกปิดความชั่วของกันและกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามประพฤติเช่นนั้น และให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือน เมื่อไม่เชื่อฟังจึงสวดประกาศตักเตือน ถ้าครบสามครั้งแล้วยังไม่เลิกละต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สิบห้ามพูดยุยงนางภิกษุณีผู้ประพฤติผิด นางถุลลนันทาภิกษุณีพูดกับนางภิกษุณีทั้งหลายที่ถูกสงฆ์สวดประกาศตักเตือนว่า แม่เจ้าทั้งหลายท่านทั้งหลายจงรวมกลุ่มกันอย่าแยกกัน แม้นางภิกษุณีเหล่าอื่นที่มีความประพฤติอย่างนี้มีชื่อเสียงอย่างนี้ เบียดเบียนภิกษุณีสงฆ์ปกปิดโทษของกันและกันก็มีอยู่ในสงฆ์ แต่สงฆ์ก็ไม่ได้กล่าวอะไรซึ่งนางภิกษุณีเหล่านั้น สงฆ์ว่ากล่าวพวกท่านเพราะดูหมิ่นเพราะข่มเหงเพราะไม่ชอบใจเพราะเสียงซุบซิบเพราะพวกท่านมีกำลังน้อย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามนางภิกษุณีกล่าวกับนางภิกษุณีที่ถูกสงฆ์สวดประกาศตักเตือนเช่นนั้น ถ้ามีใครขืนทำให้ภิกษุณีสงฆ์ตักเตือน ถ้าไม่ฟังให้สวดประกาศเตือนครบสามครั้งแล้วยังไม่ละเลิกต้องอาบัติสังฆาทิเศษ หมายเหตุอีกเจ็ดสิกขาบทไม่ได้กล่าวไว้แต่ให้ใช้สิกขาบทของภิกษุ คือสิกขาบทที่ห้า แปด เก้าและสิบถึงสิบสามรวมเจ็ดสิกขาบท